A I.
จะเหลา ห้า ฟีเจอร์ที่ iOS สิบแปด เติมเต็มให้คุณใช้ได้กับ AirPods Pro สามสิบ มิถุนายน
sixty-seven.
อีกไม่นานหลังจากนี้ iOS สิบแปด รุ่นใหม่ที่กำลังจะปล่อยให้คุณได้ทดลองใช้งานในแบบ Public Beta ภายในเดือนกรกฎาคมนี้แล้ว และมีการปรับปรุงหลากหลายเรื่องอยู่ เพียงแต่ว่ารอบนี้เราจะมาดูกันว่าฟีเจอร์ที่คุณจะใช้งานได้กับ AirPods Pro รุ่นล่าสุดนี้ จะมีอะไรบ้างเรามาดูกัน หนึ่ง สั่งงานด้วยการเคลื่อนไหวที่ศีรษะ Head Gesture เริ่มแรกหลายคนที่เห็นใน Present คือการสั่งเพื่อรับสายหรือไม่รับสายผ่านการส่ายหัวหรือพยักหน้านั่นคือฟีเจอร์สั่งงานเท่านั้นโดย Siri จะพูดว่ามีสายเข้าคนนี้ จะรับหรือไม่หรือการสั่งอ่านข้อความเพื่อให้คุณรับข้อความอยากให้อ่านหรือไม่ก็สามารถสั่งงานได้แบบเดียวกัน
two Voice isolation.
ปกติแล้วระบบจัดการเสียงหรือ Voice Isolation จะทำให้มีฟีเจอร์ที่เงียบขึ้นเมื่อเทียบโหมดปกติ แต่ปกติจะใช้ได้กับอุปกรณ์เท่านั้นล่าสุด ก็มีข่าวดีว่าใน iOS สิบแปด จะเพิ่มให้ฟีเจอร์นี้ใน AirPods Pro แล้วด้วยครับ
three Personalized Spatial Audio.
ในโหมดเล่นเกม
สำหรับฟีเจอร์ Personalized Spatial Audio.
หรือระบบเสียงรอบทิศที่คุณสามารถใช้งานฟังเสียงรอบทิศที่มีข่าวดีว่า จะมีฟีเจอร์ของการเล่นเกมแล้วให้คุณเล่นเกมได้สนุกมากขึ้น และรวมถึงฟีเจอร์นี้ จะให้เสียงคุณภาพสูงขึ้นทั้งการฟังเพลง และดูหนังแต่ว่ารอบนี้จะเพิ่มให้ทั้ง AirPods รุ่นที่ สาม AirPods Pro และ AirPods Max สี่ เพิ่มระบบ Adaptive Audio Control สำหรับฟีเจอร์ AirPods Pro
รุ่นที่จะมีฟีเจอร์ Adaptive Noise Control.
รุ่นใหม่สามารถจัดการในเรื่องของ Active Noise Cancellation ที่มีการเก็บรายละเอียดที่ดีได้และล่าสุด iOS สิบแปด
รุ่นใหม่ใน Customize Adaptive Audio.
ทำให้สามารถปรับระดับเสียงระหว่างการเก็บ Noise ที่มากหรือน้อยก็ได้ ห้า ฟีเจอร์ Hearing Aid Mode สำหรับฟีเจอร์ของ AirPods Pro จะมีฟีเจอร์ใหม่ข้อ Hearing Aid Mode ที่จะมีใน iOS สิบแปด
โดย Mark Gurman ได้เผยว่า AirPods Pro
จะมีฟีเจอร์เพิ่มให้เสียงมากขึ้นให้เสียงที่ดีมากขึ้น สำหรับ ห้า ฟีเจอร์เหล่านี้ จะได้ทดลองใช้งานกันอีกไม่นานหลังจากนี้หาก iOS สิบแปด หรือ iPadOS สิบแปด เปิดตัวนะ ที่มา สนุก ดอท คอม
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ